เดี๋ยวเราจะมาแกะอันนี้กันนะครับ ติด กล้องหน้ารถ พร้อมกับ memory นะครับอ่ะ ลองงัดดูดิ
ก็เริ่มงัดขอบนี่ก่อน ต้องใช้อัน โค้งๆ
งัดบนฟิล์มแล้วมั้ง
ขอระวังฟิล์ม นะครับตรงนี้มันจะหลุดออกมา งัดออก
เอาเนี้ยก่อน
ก่อน แล้วก็มันจะติดตรงกลางต้องโยก ยังไงก็ได้ให้มันออกมา เพราะมันไม่สามารถจะไปงัดตรงกลางได้ นั่นแหละ
โอเค ทีนี้ดูนี่นะ ตรงนี้มันจะมีกิ๊บตรงนี้ นะ
มืดว่ะ
เอากิ๊บนี้เอาก่อน ที่มีกิ๊บเพราะว่า ไม่เห็นหรอ มันจะมีเทป ผ้า ตัวคัตเตอร์
ได้
ได้ มันเหมือนตัวรัดตรงนี้ มีติดอะไรอีก พอจะแก้ได้เสี่ยวนี่นะ มันจะเป็น แบบนี้ กล้อง ปลั๊กมันจะตรงรุ่นนะครับ หรือเปล่า แล้วมันก็จะเป็นล็อกดันเข้าไปตรงนี้ปั๊บ นะ แต่ก่อนที่จะดันเข้าไปเนี่ย เราเอาจุก อย่างนี้ออกก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวบังกล้อง เดี๋ยวว่าทำไมกล้องไม่ติด จากกล้อง แล้วก็เราถือก่อน เนี่ยเขาไม่ได้ใส่ซีลในนี้มาให้ เราเอา นี่ก่อน ไอ้ที่ ดูดฝุ่นนั่นแหละ นี่ ดูดฝุ่นกับโทรศัพท์นะ ดูดฝุ่นให้มัน ให้ฝุ่น ออกสกอตเทปก็ได้แต่ว่าสกอตเทปต้องเป็นยี่ห้อดีๆนี่ปั๊บแหลมอยู่ข้างบน หมดสองอันข้างบน พอดี โจ๊กแฟลชมองไม่เห็นนะ เอาคลิปนี้ออกก่อนไหม ใช่ไหม เออ
มันจะเป็นล็อก
ดูไหม
เดี๋ยวนะ
เหมือนเป็นล็อกแต่ว่าเข้าไม่สุดหรอ อ๋อ ต้องกลับด้านมัน กล้องไม่ตรงเหรอ เป็นฝั่งนี้อ๋อกลับด้าน นี่ อ้าวใส่ไฟ โดนคัตเตอร์ไปเนี่ย <laughs> เอาเทปดำ ติดตั้งกล้องเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ใส่ memory ข้างในนี่ ความ เปิดมา ความลงไง ความลงไปนะ ทีนี้ลองดิ เมื่อใส่ memory เสร็จแล้วไอเมนู ดู ดูกล้องเนาะ ดูกล้องก็มี แต่ว่าดูที่บันทึกไม่รู้มีเปล่า มันน่าจะยังไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นเรา reset มา โดยวิธีการกดตัวนี้ลงไป น่าจะประมาณ 5-10 วิ นี่ มันก็ restart เดี๋ยวมันก็จะเช็ค memory กับกล้อง ตัวนี้เรายังไม่ได้ประกอบ เดี๋ยวเราดูก่อน ว่ามันใช้ได้เปล่า Android เริ่มทำงาน ดูดิ ฟังก์ชันจับคู่ด้วย reboot เพื่อให้ผลบังคับใช้งาน เดี๋ยว restart ใหม่ รู้ป่ะทำไมถึงเป็นรูปคลื่น
ทำไม
ก็มันเป็น Dolphin ไง จริงๆ แอตโต้มันก็ทำไง มาแล้ว นี่ไง เครื่องบันทึก ตอนแรกมันไม่มีใช่ป่ะ นี่กล้องหน้า ใช่แนว มันดีตรงที่อะไรรู้ไหม ไม่รู้ว่าพวกเนต้าพวกอะไรมีบัตรหรือเปล่านะ มันจะมีตรงนี้ เมนูเนี่ย เวลาเราเร่งคันเร่งเนาะ เนี่ยเห็นไหม ปั๊บ มันก็จะขึ้น เห็นไหม เบรก เวลาเบรก กับคันเร่งเนี่ยพร้อมกันเห็นไหม ถ้าขับรถเนี่ย มันบันทึกหมดเลย เดี๋ยว ผมไป ล้างข้อมูลในนี้ก่อน เพราะ memory มันมีข้อมูลอยู่ format เฮ้ย format เลย ช่างมันข้อมูลอะไรไม่รู้ format สำเร็จ นะ ทีนี้บันทึกเป็น2 นาทีมาตรฐานของมัน ภาพไม่มี real time เนี่ย ชอบตรงเนี้ย คือมันก็จะบันทึกเนาะเร่ง เบรก ซ้าย ขวา ไฟหน้า ไอ้พวกเนี้ย มันบันทึก ไว้หมดเลยรถไฟฟ้ามันจะดีตรงนี้เนาะ รถไอ้พวกเทคโนโลยีใหม่ๆมีไหมโจ บันทึกไอ้พวกเนี้ยน่าจะยังไม่มีเนาะสำหรับบางรุ่น
ไม่ มีแต่พวกรถไฟฟ้า
นี่นะ ถือว่าโอเคอยู่ ครับบันทึกถึง2 นาทียัง ถ่ายภาพลองดูดิ มีไหมมีโอเคแสดงว่า memory ใช้ได้
ภาพ
โอเค เห็นไหม โอเคเรียบร้อยครับการติดตั้งกล้อง ด้วยตนเองนะพร้อม memory เพื่อนๆก็ระมัดระวังแล้วกันในการกรีดสายเดี๋ยวจะเป็นแบบผม <laughs> โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวประกอบไม่มีอะไรแล้ว